Hello Hawaii สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายพาท่านผู้ชมนะคะ มาที่โอทาวค่ะ lasvegas นะคะ ที่แต่ก่อนเนี้ยทำหนังฮอลลีวูดเยอะแยะมากมายเลยนะ ถ้าเผื่อว่าใครจำได้นะท่านผู้ชม ก็ตามนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้ฮาวายมีความภูมิใจเสนอและดีใจมาก ที่แนะนำในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ ให้ทุกคนนะคะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายนำเสนอนะคะ Downtown Las Vegas ในตำนานค่ะ จุดตรงนี้เลยนะคะ มุมตรงนี้เลยคือมุมในตำนานของ หนังหลายๆเรื่องของฮอลลีวูดนะคะท่านผู้ชมฮาวายเป็นคนดูหนังฮอลลีวูดเยอะค่ะ พอดูไปเอาจำได้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีน้องๆสาวๆสวยๆเป็นระยะนะท่านผู้ชม ที่นี่นะคะก็จะมีหลายๆแบบเลยนะคะ มีทั้งน้องๆสาวๆสวยๆนะคะ แล้วก็น้องๆหนุ่มๆหล่อๆด้วย กล้ามเป็นมัดๆเลยท่านผู้ชม จุดนี้นะคะเช้ามากๆเลยนะ ก็ยังมีคนเดินขวักไขว่ท่านผู้ชม ร้านเนี่ยนะคะก็เพิ่งจะเริ่มเปิดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ทุกเย็นตอนกลางคืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาวัน weekend นะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วช่วงนี้นะคะ เป็นในช่วงของวันอีสเตอร์ด้วยท่านผู้ชม จะยุ่งมากๆทุกวันเลยนะคะ ในเวลาตอนเช้าแบบนี้นะคะ มีเสียงเพลงมากมายทีเดียวท่านผู้ชม แล้วก็มีคนมาแสดงความสามารถเปิดหมวกนะคะ เพื่อจะเขาเรียกว่ามาสร้างรายได้ ตรงนี้เป็นจุดที่สร้างรายได้ค่อนข้างเยอะท่านผู้ชม ฮาวายก็จะเห็นคนหลายๆแบบนะคะ บางคนเนี่ยก็เป็น homeless นะผู้ชมนะ แต่ว่าเขาไม่ได้มาขอเงินเฉยๆนะคะ เขามาแสดงความสามารถ มาทำนั่นทำนี่ขายนะท่านผู้ชม ฮาวายถือว่ามันเป็นจุดที่สร้างสีสันเหมือนกันนะ เพราะว่าเราได้เห็นคนหลายๆแบบนะคะ แต่เวลาไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเดินทางไปไหนนะคะ ระวังตัวค่ะ หูตาไวนะคะ หูตาเป็นสับปะรดเหมือนที่โบราณเขาว่านะคะท่านผู้ชม และเคาน์เตอร์บาร์นี่ก็จะยาวไปเลยเกิดมาไม่เคยเห็นเคาน์เตอร์บาร์ที่ยาวมากมายขนาดนี้นะผู้ชม ยาวเยอะจริงๆค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ เขาก็จะระลึกถึง เขาเรียกว่าสถานที่โบราณในตำนานในยุค sixty หรือว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะเป็นคนที่อายุเยอะๆนะ แล้วเวลาฮาวายได้คุยกับเขาเนี่ยนะคะ ก็เขาก็จะบอกถึง ความเป็นความเก่าแก่ของที่เนี่ยว่ามันเก่าแก่จริงๆ แล้วก็มีคนทั่วโลกหลั่งไหลมาเยอะจริงๆ เพราะว่าเขาก็จะเห็นในหนังเยอะนะคะ ในหนังฮอลลีวูด ในส่วนใหญ่หนังฮอลลีวูดแต่ก่อนเนี่ยกับ lasvegas ทั้งนั้นเลย จุดนี้ค่ะท่านผู้ชม ถนนที่เป็นเส้นบวกตรงนี้จริงๆนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ zipline เนี่ย zipline ในตำนานเหมือนกันนะท่านผู้ชม zipline เนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นที่จะแบบสไลด์มาเนี่ยนะบนเพดานเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะ คือมันจะเป็นจุดที่มี zipline แบบทั้งยาวทั้งสั้นแล้วก็ยาวไปทั้งถนนสองเส้นเลย ถ้าใครชอบความตื่นเต้นแบบยาวๆนะคะ เขาจะมีให้เลือกค่ะ จะมี zipline แบบ 3 ระดับท่านผู้ชม แล้วสิ่งที่ฮาวายสังเกตนะคะ คนที่กระโดด zipline เนี่ยนะคะ อายุจะเยอะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมกลางวันยังคึกคืนมากขนาดนี้เลยนะ กลางคืนนี่โห ไม่ต้องพูดถึงจริง ที่นี่คึกคักมากเลยอ่ะ มันเป็นลาสเวกัสเก่านะท่านผู้ชมที่ ยังคงคึกคักอยู่นะ
ร้านค้าต่างๆนะคะที่ฮาวายเห็นที่นี่นะฮาวายจะไม่ค่อยเห็นที่ ลาสเวกัสที่ฮาวายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านอีกแบบหนึ่ง ร้านตรงนี้จะเป็นร้านแนวฝีมือฝีมือนะท่านผู้ชม เป็นร้านที่แสดงความสามารถนะคะ เพราะว่าเป็นสองถนนที่หลายๆ คนต้องเข้าใจว่าเหมือนกับถนนที่แสดงความสามารถนะท่านผู้ชม แล้วเสื้อตรงนี้มีไฟด้วยฮาวายแปลกใจมากเลยนะว่า ถ้าซื้อไปแล้วมันจะมีไฟแบบนี้ไหม แปลกใจจังเลย ไม่อยากถามกลัวเสียตังค์ค่ะท่านผู้ชม ในจุดที่ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับถนนเส้นนี้นะคะ ก็คือเพดานค่ะ เพดานที่มันจะเปลี่ยนสีสันไปเรื่อยๆนะคะ กับเพลงนะคะ ประกอบกันดีๆท่านผู้ชมดีจริงๆนะคะ แล้วก็มันมีความตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกนะคะ ลาสเวกัสในตำนานนะคะ ที่ฮาวายเห็นเนี่ย คือครั้งแรกที่มาเนี่ยคือไฟดับนะคะ ครั้งที่สองคือครั้งนี้นะคะ ตรงนี้หมายถึงว่าจุดนี้นะคะ ที่จะมีความคึกคักเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าตอนกลางคืนนะคะยังไม่เห็นเลยฮาวายคิดว่าตอนกลางคืนที่นี่คงจะอู้หูท่านผู้ชม จุดตรงนี้นะคะฮาวายจะเรียกว่าถนนเป็นถนนเส้นบวกนะท่านผู้ชม ที่เป็นจุดที่คนข้ามถนนเยอะมากยุ่งมากๆเลยนะคะ จุดนี้ เป็นจุดสองฝั่งนะคะท่านผู้ชมที่เป็นลาสเวกัสที่มีสีสันมากที่สุดคือจุดนี้ค่ะ เป็นจุดที่ทำธุรกิจมากมีดังกินในตำนานนี่นะท่านผู้ชม ในหนังของฮอลลีวูดนะ ถ้าเผื่อว่าคุณเห็นดังกินในลาสเวกัสนะคะ คือตรงนี้เลยค่ะ คือฮาวายเห็นแล้วฮาวายจำได้เลยว่า เออใช่ หนังหลายเรื่องทีเดียวนะคะ พอเวลาเห็นสถานที่จริงนะฮาวายยิ้มเสมอนะผู้ชมว่าเราได้มาเห็นสถานที่จริงแล้วดังกินโดนัทในตำนานของลาสเวกัสคือตรงนี้นี่เอง แล้วจุดนี้นะคะเพื่อนฮาวายพลาดไม่ได้ท่านผู้ชม มันจะมี 3 ระดับให้เลือกนะคะ แบบ shortcut ก็คือสั้นๆนะคะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งแล้วก็แบบไปยาวๆเลย ถนน2เส้นเลยนะคะ เพื่อนฮาวายนี่ก็แบบไปยาวๆเลยท่านผู้ชม คือมันจะเป็นจุดสีสันนะ จะมีเสียงร้องของตลอดเวลาเลย มันเหมือนกับไม่สูงนะท่านผู้ชม แต่มันก็สูงนะ แล้วฮาวายก็มองขึ้นไปนะฮาวายเห็นคุณยายด้วยก็แล้วกันนะ ถ้าจะเรียกว่าคุณยายเกิน 70 แล้วอะจะเรียกคุณพี่กับคุณป้ามันก็ยังไงอยู่นะท่านผู้ชม เขาชอบมากเลยนะฮาวายก็จะมองเขาแบบว่าเขามีความสุขอะหลายๆคนก็บอกว่าอีกรอบนึงอีกรอบนึงประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดสั้นๆนะคะท่านผู้ชม ก็จะน่าจะประมาณสัก 20 เมตรประมาณนั้นน่ะ มันจะมี 3 ระดับค่ะ แล้วตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจนะฮาวายขอมาซุ่มนะ ว่าเขาทำธุรกิจกันยังไงนะคะ ก็จะมีน้องๆหนุ่มๆหล่อๆท่านผู้ชม น้องๆหนุ่มๆหล่อๆนะคะ ก็ตามนั้นเลยนะตามโปสเตอร์เลยนะคะ วันนี้ฮาวายเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นน้องๆในโปสเตอร์ด้วยนะคะ เขาก็จะมาประจำที่จุดนี้ถือว่าฮาวายได้กำไรชีวิตอีกแล้วท่านผู้ชม น้องๆในโปสเตอร์ที่ฮาวายเห็นในลาสเวกัสใหม่ มายืนตรงนี้เลยค่ะ มาแจกสร้อยนะคะสองคนนี้นะคะรับสร้อยนะคะ แต่อย่าหวังว่าจะได้เงินนะคะ เขาก็จะบอกว่ามีโปรโมชั่นมากมายเลย เชิญตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เชิญอย่างนั้นอย่างนี้เลยมีโปรโมชั่นมาสองคนมาเลยควงแขนมาเลย ไม่มีใครควงแขนจ้ะ ได้สร้อยฟรีกันไปนะฮาวายก็ยังเป็นจุดสนใจอยู่นะคะสำหรับ zipline นะคะ zipline 3ระดับประทับใจท่านผู้ชม คนนี้นะไม่หลงกลท่านผู้ชม ไม่รับด้วยฮาวายไม่รับแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ขอซุ่มตรงนี้นะฮาวายซุ่มอยู่นะท่านผู้ชมมีเชื่อไหมว่า มีคนที่เปิดร้านข้างๆนะแซวฮาวายนะ คือเธอคือสนใจสุดหล่อหรือว่าเธอสนใจ zipline ฮาวายก็ถ่าย zipline ไปด้วยถ่ายสุดหล่อไปด้วยฮาวายเลยย้ายที่ดีกว่า แล้วก็มาเจอน้องศิลปินนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มีสเปรย์นะคะที่พ่นเนี่ยกับกระดาษแค่1แผ่น สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะได้ท่านผู้ชม น้องเขาอาจจะไม่ยิ้มไม่แย้มนะฮาวายเข้าใจอารมณ์ศิลปินนะคะ แต่ศิลปะที่น้องสร้างสรรค์มาได้สวยงามมาก น้องที่เป็นน้องผิวขาวแบบนี้แล้วสร้างสรรค์งานเนี่ยฮาวายไม่ค่อยเจอนะคะฮาวายมาเจอเนี่ยก็จะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนแบบคน Asian นะคะ จะมีน้องสวยๆเป็นระยะนะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะ
เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นถนนที่คึกคักมากของ downtown Las Vegas นะคะ และในวันนี้เนี่ยฮาวายก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมแล้วก็มาเดินกับคนเยอะๆด้วยกันนะท่านผู้ชมนะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ รักษาสุขภาพใจด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ